กราฟ B นักเรียนตัดออกไปเลย นะครับเพราะตัวนั้นคือความจุของสิ่งแวดล้อม แต่อะไรล่ะคือ predator prey relationship A เปล่า หรือ C หรือ D คำตอบที่ถูกต้องได้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือตัวเลือกที่ C ครับ D ครับ D เพราะอะไรครับเพราะอะไร เพราะว่า predator คือผู้ล่าหรือตัวห้ำ กับ prey หรือเหยื่อนั้น มันจะมี อิทธิพล ในการควบคุมจำนวนซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดสมดุลธรรมชาติมากที่สุด ทำไมกราฟจึงเป็นเช่นนั้นนักเรียนดูกราฟตัวนี้ดูนะครับกราฟตัวนี้ดู ถ้าแกนตั้งคือจำนวนประชากร แกนนอนคือเวลา t นะครับ ถ้าหากว่ากราฟตัวนี้อันนี้คือ สมมติว่าคือการเพิ่มจำนวนของ ผู้ล่าคือ prey โทษครับผู้ล่าคือ เอ่อ predator นะครับ predator ผู้ล่าเพิ่มจำนวน ถ้าผู้ล่าเพิ่มจำนวนจำนวนขึ้นแสดงว่า prey เนี่ย ระดับแรกต้องเยอะ พอผู้ล่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มจำนวนขึ้นเยอะเหยื่อตัวนี้ก็ถูกล่ามากใช่ไหมครับก็ลดจำนวนลงอันนี้คือ prey คือเหยื่อ ซึ่งเป็นอาหารของ predator ถูกไหมครับ พอเหยื่อลดจำนวนลงผู้ล่าตัวนี้ ขาดอาหารสิครับเพราะเหยื่อน้อยมันก็ลดจำนวนประชากรของเขาลง พอลดจำนวนประชากรเขาลงเหยื่อถูกล่าน้อยใช่ไหมครับ เหยื่อก็เพิ่มจำนวนแพร่พันธุ์จำนวนตัวเองขึ้น เห็นไหม พอเพิ่มจำนวนตัวเองขึ้นมาเหยื่อโทษครับ predator ก็ล่าเหยื่อเป็นอาหารได้มากใช่ไหมครับ ล่าได้มากตัวนี้ก็เพิ่มจำนวนขึ้น พอผู้ล่าเพิ่มจำนวนขึ้นเหยื่อถูกล่ามากเหยื่อก็ลดจำนวนลง ถูกไหม พอเหยื่อลดจำนวนลงเหยื่อเป็นอาหารของผู้ล่าผู้ล่าขาดอาหารผู้ล่าก็ลดจำนวนลงเห็นไหมครับมันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ dynamic ครับคือเป็น dynamic ก็คือแบบลักษณะแบบ ก่อให้เกิดสมดุลแต่เป็นแบบสมดุลจลน์คือสมดุลแบบมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณ พอๆกันเราเรียกว่าเป็น Dynamic Equilibrium นะครับ สภาพธรรมชาติ ที่ไม่มีอะไรไปรบกวนประชากรผู้ล่าและเหยื่อมันก็จะมีความสัมพันธ์เป็นลักษณะเช่นนี้ครับ โดยทั่วไป Predator นั้นจะต้องมีจำนวนน้อยกว่าในเริ่มแรกนะครับ Prey จะเยอะเพราะมันจะเป็นไปตามพีระมิดปริมาณสิ่งมีชีวิต ก็คืออันนี้คือเหยื่อใช่ไหมครับ Prey เป็นอาหารของ Predator Predator ก็ต้องมีปริมาณเป็นเป็นไงครับน้อยกว่าตรงนี้ นะน้อยกว่าตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ predator จะมีน้อยในช่วงแรก prey จะมีมาก เป็นไปตามปริมิตปริมาณสิ่งมีชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในเรื่องของ predation คือการล่าเหยื่อ มันเป็นนกลไกที่ก่อให้เกิดสมดุลธรรมชาติมากที่สุดเพราะทั้งผู้ล่าและเหยื่อต่างมีอิทธิพลควบคุมจำนวนซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเราทำลาย predator ไปสมมุติ สมมุติอันนี้คืองู งูและ prey คือหนูใช่ไหมครับในท้องนาถ้าเราจับงูไปขายไปกินกันเยอะเลย หนูขาดผู้ล่า หนูก็เป็นไงครับคราวนี้ไม่เป็นแบบ Dynamic Equilibrium แล้ว จำนวนประชากรหนูโดดๆอย่างเดียวหนูขาดผู้ล่าหนูก็เริงร่าเพิ่มจำนวนเป็นรูปตัวอะไรครับตัว J ถูกไหมครับกลายเป็น exponential หนูมาก ทำลายอะไรเยอะครับ ต้นข้าวถูกไหมต้นข้าวก็ถูกทำลายมากเพราะต้นข้าวจะเป็นอาหารของหนู หนูนานะครับหนูนานะที่นี้คือหนูนานะครับหนูนา เข้าใจไหมครับเพราะการที่เราจับงูไปกินไปขาย แล้วก็ชาวนาไม่รู้เราบอกเอ๊ะทำไมข้าวเราสูญเสียไปเยอะนี่แหละความไม่เข้าใจความสมดุลของระบบนิเวศหรือความสมดุลของธรรมชาติที่เขามีการควบคุมกันเป็นระบบในธรรมชาติเช็คซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับเอาล่ะเรื่องนี้ครูก็พยายามชี้ให้เห็นว่าการกระทำของมนุษย์นั้นมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อสมดุลธรรมชาติโดยเรากระทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือความไม่รู้ของเรานั่นเองครับ นะ ต่อไปคำถามข้อที่สิบแปดนะครับถามว่า กราฟใดแสดงว่ามีความต้านทานของสิ่งแวดล้อมหรือ environmental resistance เข้ามามีอิทธิพล นะครับกราฟใดครับ อันที่หนึ่งคือ A สอง C สาม D สี่ C และ D นะครับทั้ง C และ D มี environmental resistance เข้ามามีอิทธิพล นักเรียนจะตอบคำถามข้อนี้ได้ นะครับนักเรียนต้องมีความเข้าใจกับคำว่า ความต้านทานของสิ่งแวดล้อมหรือ environmental resistance ว่ามันคืออะไร ถ้าไม่เข้าใจความหมายของคำนี้ก็คือ ไม่รู้ครับคืออะไรจะเลือกข้อไหน นะเลือกข้อไหนไม่ควรเดานะครับวิทยาศาสตร์อย่าเดาเพราะวิทยาศาสตร์บางครั้งมีความสำคัญยิ่งต่อสิ่งมีชีวิต ถ้าเราเดาในสิ่งที่มีอันตรายมันพลาดหมายถึงชีวิตหมายถึงความหายนะ ทีเดียวนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่ที่ ที่เท่าไหร่ครับตรงกับครูไหม เช็คเลยนะเช็คเลยนะ คำตอบที่สี่ครับเฉลยข้อสี่เพราะอะไรครับ เพราะถ้าหากว่าประชากรนั้น นะครับขณะที่มีการเพิ่มจำนวนขึ้น ในรูปของตัว J สมมุตินะครับสมมุติ ประชากรเพิ่มอย่างนี้นะครับ เพิ่มตัวลักษณะ N กับ T อย่างนี้เพิ่มเป็นรูปตัว J อยู่ดีๆนะครับกำลังเป็นตัว J ตัว J เห็นไหม ถ้ามีสิ่งแวดล้อมมามีอิทธิพลปุ๊บเช่นความต้านทานของสิ่งแวดล้อมเช่นอาหารขาดแคลน สภาพภูมิอากาศไม่อำนวย มันจะเพิ่มต่อไปได้ไหมครับไม่ได้ก็หักมุม เป็นตัว S ครับเป็นรูป S shape ทันที ถูกไหม ใช่ไหมครับเพราะมี environmental resistance ไปมีอิทธิพล นะ environmental resistance ตัวนี้ ไปมีอิทธิพลต่อเขาเขาก็เพิ่มจำนวนไม่ได้เช่นที่อยู่จำกัดอาหารขาดแคลนสภาพภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวย นอกจากเป็นลักษณะนี้แล้วบางทีประชากรพอเพิ่มเพิ่มนิดนึงมันอาจจะเป็นลักษณะขึ้นเช่นนี้ขึ้นขึ้นลงลงได้บ้างนะครับเพราะอาจจะมีรูปแบบการของการล่าเหยื่อหรือสิ่งแวดล้อมดีมั่งไม่ดีมั่งในช่วงหนึ่งนะครับทั้งสองรูปแบบนี้ล้วนได้รับอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีความต้านทานของสิ่งแวดล้อม no environmental resistance ประชากรก็เพิ่มอย่างอิสระกลายเป็นรูปตัวอะไรครับนี่ที่ครูกำลังวาดอยู่เนี่ย เป็นรูปตัว J shape เห็นไหม อันนี้บ่งบอกว่าประชากรเพิ่มอย่างอิสระไม่มีขีดจำกัดของสิ่งแวดล้อม ประชากรจะเพิ่มจำนวนตามศักยะสูงสุดทางชีวภาพหรือ biotic potential เห็นไหมความแตกต่างอย่างของเราเนี่ยน่าจะเป็นตัว J หรือตัว S ครับ ตัว J นะ เพราะเราจะไม่ค่อยมีขีดจำกัดของสิ่งแวดล้อมมากนัก แต่เราจะทำให้ของเราไม่เพิ่มมากได้ทำไงครับไม่ให้ J มันเพิ่มเร็วเกินไป ก็คุมกำเนิดไงครับก็คุมกำเนิดนะก็คุมกำเนิดเท่านั้นเองดีที่สุดในคนเราคือคุมอัตราการเกิด ใช่ไหมครับ ดีที่สุดครับเป็นการควบคุมประชากรที่ มีคุณภาพจริงๆนะเรามาดูคำถามข้อที่สิบเก้ากันนะครับ ใกล้จะถึงปลายทางของ เรื่องประชากรแล้วนะครับ ข้อสิบเก้าถามว่าการระบาดของตั๊กแตนพารังก้าในไร่ข้าวโพดนะครับปาทังก้าในไร่ข้าวโพด เป็นกราฟใดครับ A หรือ B หรือ C A โทษครับ หนึ่ง A สอง C สาม D สี่ C และ D อ่าเหมือนเมื่อกี้นี้ไหมคราวนี้การระบาดของตั๊กแตนพารังก้าเป็นรูปใด A หรือ C หรือ D หรือทั้ง C และ D ข้อนี้ง่ายมาก ถูกไหมครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่